สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะนะคะ เมื่อคืนมาบอก ดูดิ ออกเจ็ดศูนย์เก้า ให้เจ็ดศูนย์แปด นี่อ่ะได้อะไรได้ฟันศูนย์ ค่ะ ไปสี่สองศูนย์ค่ะ ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สี่สองให้นะคะ แต่ถ้าใครจะไปวินก็อย่างนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าจะใครไปก็แค่นี้พอ ศูนย์หก ศูนย์เก้ามาแล้วอ่ะทุกคน ก็ ก็ติดไว้นะ ติดไว้นะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะเบิ้ลก็ เน้นอะไรดีล่ะพี่น้อง ตัวเด่น หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ ถ้าตัวเด่นนะ นี่นะเน้นเน้นไปเลย นี่คือเน้นนะจ๊ะ ถ้าจะเบิ้ลไอ้ถ้าจะเบิ้ล นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดี ศูนย์เก้ามาแล้วไง นะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่า <laughs> ทุกคน อันนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ